สาธุให้มัน
โทรศัพท์เรามันแตกแล้วเราบ่มัด
อยู่กับเจ๊มดนะคะ
ให้มันมันเด้
สวัสดีค่ะ
วันนี้ เอาขนมมาส่งลูกค้าใช่ไหมคะ
อยู่กับนุ่น
เอามากินก่อนเลยเฮา
ลูกค้าอะไรให้เขาเขาไม่ได้ซื้อนะ
เลย
วันนี้เรามา
มาผูกแขน
วันนี้
งานฉลองรถใหม่เจกิฟนะคะ เจกิ
งั้น
แขนเท่าไหร่คะ
ฟซี่
ผูกแขนค่าขนมไง
ไหน ในเงินผูกแขนนี่สิ
ผูกขนมเอา
ผูกขนม
เอาผูกแขนเลยนะ
เงินบ่มีให้ขวดนี้ให้ขวดนี้ดีขวด
อ่า
ผูก
เขา
ผูกแขนเอิญคนให้เจจ้าฉลองความโสดนะ
ไม่ต้องให้พ่อเด้อพ่อลูกไม่หรอก
ให้ขวดนี้ให้ขวดนี้ให้ขวดนี้
เอาได้ไหม
ยี่สิบบาทน้ำจิล่ะ
ให้ขวดขวดนี้ อันนี้ก็ดีขวดเขาดีขวดเขาดีขวดเขาอืมขอให้มันหมานไปหาหม้องใดก็หมาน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 ไปหม้องใดก็พอได้กินห่วย
หาอย่าง
หาแนวแซ่บแนวนัวล่ะเนาะ
เอาเหรอ
หมาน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 อย่างเดียว
มา เพียงน้ำเป่าน้ำ
เพียง
สาธุ
เลิศมาก
ดูสีเสื้อวันนี้ด้วยนะ
เออ ดูสิเสือ
อะ
พูดอะไรเกรงใจสีเสื้อด้วยนะ
อืม
เสือมานมา
เสียใจ
ปานผ่าอรุณ
หลวงพ่อเนาะหลวงพ่อโจรเลย
ใจเอสาวนุ่นค่ะ สาวนุ่น
มีผู้บ่าวบอกว่าให้ติดต่อให้ในเอาเบอร์บอ
สาวนุ่นก็โสดนะคะมากับพี่ชายนะคะ
โสดเหมือน ตากับพี่ชายค่ะ
เธอโสดไหม
สดค่ะ
โสด
เอาคือบ่มีซ่อน
อันนี้อายบอก
นี่เดี๋ยว
สอนอยู่ไสอืม
เขาเอาหน้ามาให้เฮาอย่างดีแต่แต่
วันนี้เรา
อยู่กับผัวโพดเพอยังกับผู้สาว
เขาบ่เอา แต่ว่า
วันนี้เราได้ขนมจีน
ก็กิ๊กเราเปิดตัวผู้บ่าวใหม่น่ะ
เอา ตักใส่นะ
เอาเหรอ ผู้บ่าวหรือผู้สาว
กิ๊กเออกิ๊กตัวเรา
เฮ้ย เราทำไมเห็นช้าง เราเห็นช้างไม่ได้
กินตีนบ่
ห่วย คือถามกวนตีนแต่ว่า
นักเลงเหรอวะ
ไอ้ยานักเลงแต่ว่า
โอ้นักเลงแห้ง
กินตีนไหมคะ
ตีนอย่างก่อน
ตีนไก่
วันนี้เรามางานแต่งสาวกิฟนะคะ มันจะบาทมือนี่มันจะบาท
อ๋อ
ยังหาอันผัวบ่ได้เลยค่ะ
มางานบ้านสาวกิฟนะคะ งานอย่างไรก็หู
อันเอาแก้วเอาน้ำให้ยังดีคือบ่หาน้ำแข็งมา
เดี๋ยว
ว่าสิตักน้ำแข็งให้อยู่เดี๋ยวอย่าเฝ้า
โอ้
บ่แม่นสิได้ไปซื้อยากันยุงบ่น้อนั่งอยู่นี่
อืม
ยุงกัดเหรอ
ทั้งยุงทั้งหมดเลยวะ
ไม่ว่าจะขึ้นไปบนบ้านกับบ้านกระเต็น
คนร้าย
มาผูกแขนสาวกิฟนะคะ
พ่อแล้ว
วันนี้
อืม มา
มาตั้งแต่เช้า
ครับผม
ฉลองรถใหม่
มาผูก
ให้นั่งน้ำเด้อให้ได้นั่งน้ำเด้อเป็นบุญดากในเด้อรถป้ายแดงนะ
อุ้ยถ้าได้นั่งแล้วเด้อได้ครับแล้วเด้อรถป้ายแดง
ไม่เสียดายน้ำโอ้ยห่อนได้หมด
เข้ามาได้บอม
เอาแม่งมาเนี่ยมายินดีกับสาวกิฟนะคะ ออกรถป้ายแดง
เราอยาก เราอยากได้ถ้วยเนี้ย
จะเบลอได้ผูกแขนรถไหมเขายัง
อืม
ยังบ่ทันได้ปลูก
ผูกจักบาทวันนี้
ปลูกประมาณแสนห้าครับ
เราเราเราจะของในอีกจักเดือนสิได้ผูก
จำไว้เด้อ อีกหลายเดือนอยู่
อีกสองเดือน
เขามาทำสัญญา
สรุปเอาสีหยัง
สีอะไรได้สี
มาเฮ็ดแล้ว
บอลเงิน
อะไร
บอลเงิน
สีเหมือนเฮ้าบอ
ไม่ อันนี้อ่อนกว่า เขาว่าสีตัวนี้มันออกมาใหม่
อ๋อ สีมาใหม่
มาเฮ็ดสัญญามื้อนี้แหละ
สลองเด้อสอันบ้านซับเปลือต้องสลองไง
ฉลอง
เดี๋ยว
ขางัวเลยบ่
โอ้ยบ่กินดอกงัว
บ่ขาเด้ เขาจะกิน
ขาสาง เรากินหลาบสางเด้อ
เดี๋ยวสิไปมีเวทีบ่เอาเอาเตียงนะมาเป็นเวทีเด้อเดี๋ยวสิไปเต้นกับเจ๊จ๋าเนาะ
เต้นอีหลีบ่เอา
เดี๋ยวไปเช่า
อีเลย
เอา
เดี๋ยวไปเช่าลำโพงเดี๋ยวไปเช่าเครื่องเสียงให้
เออ
เออเต้นอีหลีเดี๋ยวเถอะเบิ่งเด้อ
เออเอารถแห่มาให้เดี๋ยวบอกพ่อบอกช่างเดียวว่าเอารถแห่หน่อย
ว้าย
จ้างรถแห่แน่
จ้างรถแห่
นอนอยู่นั่นเลยแหล้วมือมือซับหรือเอารถ
เออ
อันแล้วว่าชั่วโมงชั่วโมงละสี่พันเป็นบอเราจ้างชั่วโมงเดียวอีกสามชั่วโมงแถม
อืม เออ
จ้างเครื่องชั่วโมงก็พอแล้ว
คุ้ม
จ้างเครื่องชั่วโมง
คุ้ม
เอาไหนๆก็ถ้ามาเอาเราก็ต้องเอาวันที่เขาไม่มีงานดิ เดี๋ยวเติมน้ำมันให้เอามาจอดเลย
เติมน้ำมันให้ เออ เปิดเพลงเต้นเองก็ได้เนาะ
อืม เดี๋ยวสิพาเจ๊จ๋าไป
เอ้ย
เจ๊จ๋าเข้าไปเฮ็ดสุดกระโปรงก่อน
ขอขอเพลงไม่ห่างก่อนเด้ออันดับแรกเลย
ไปเอาไปเฮ็ดเฮ็ดสุดกระโปรงคือสาวลำวงไหม
บอเดอร์
เออ
ขอบคุณค่ะ
เขาก็ไปเต้น
อ่า
เอามือเปล่าไปเลยนะ
บ่
เราล้างมือมาแล้วแหละ
ไม่พอเหลืออีกตั้งสองคน เรากินอะไร
เอาใครอยากกินเนี่ยเปิดเอา
มาผูกแขนรถใหม่นะคะ
เจ๊จ๋าเมื่อไหร่จะเอาอีกสักคัน เอารถพ่วงอีกสักคันบ่
สาวยีเขาไปเที่ยวกันตัวนี้
อ๋อรถพ่วงนะ
พ่วงข้าง
อ่า
พวงค่ะ
เอาพ่วงข้างก่อนไหม คำว่าเนี่ยเป็นเลยรถพ่วงอะพ่วงข้างเขาบ่เป็นเด็ก
เท่จะตาย
อันนี้อีหยังคนนั่งกันเต็มอยู่
โอ้โห
หิวหิว
เอ้า
มาหอนกับสัตว์เอาสัตว์เอา
ข้าจะเว้าข้าจะเว้าอยู่บ่ได้สนไผแล้วครับ
ไม่จงทองมันจะกินก่อยเนี่ยเด้อ
อืมกินบ่เป็น
มันบ่กินก่อยดิบ
ไอ้ก้อยมีอยู่บ่
เอาเหรอ
มีอยู่บ่
สั่ง
ฟังผู้ใด
สั่งอันเจอันนั้นไหม
นี่เลย
กระแตไหมมึงจะบอก
อ๋อ พูดลานพูดนะ
เออ
สั่งแต่เนื้อมาหรือว่าเขาปล่อยมาพร้อม
ก่อยมาพอ มันหาซื้อเนื้อบ่ได้ว่าสิบอกสับเปลือซื้อมาก
อึดอยาก
สิมาซื้ออีหยังภาษารถมากอะยังบ่มีมาอยู่
ใครโทรมา
ยาพาโทรมา
อ่ะ
ของเรา
เดี๋ยวเขารับผู้เดียวก็ได้ดอก
พี่กิฟต์
อ่ะ
อันนี้พัสดุของคุณค่ะ
ค่ะ
เธอไทยเนี่ย ผูกแขนผูกแขน
ก็อยู่นี่ว่ะ
มาแม่
เออ มา
เขาไม่ฮับนี่ดิ
อืมแม่งเมาหลายแหงเลย
ไม่ต้องเทให้เรานะเขาแก้มแดงแล้วนะ
ฮะ
ไม่เดียวให้เกิด
อหย่างนะ
ฮอดใส่แล้ว
มาอย่าง
อยู่
ก็บ่ฮู้เนาะบ่ซั้นก็สิท่ารับมานำพร้อมกัน
มันมาบ่ได้คือเอาล่ะเขาก็มาคู่หนึ่งคือกันเฮาก็สิได้กลับนำเขา
อ๋อ อ๋อ
อืมเฮา
อุ้ยแม่งเมาแหม่อีโพ
วิใครจะไปส่งมื้อนี้
ส่งให้
เอาเจ๊จ๋ามาจั่งใด
มารถป้ายแดง
เอา
อ้อ
ไปส่ง
อ๋อเราขี่รถป้ายแดง
อุ้ยสั่งผิดอัน มันคือมีสามหัว
เซ็ต
มันเป็นของนุ่น
เซต
เซ็ตโจร
ใช่ไหม
เอ้ยสวยด้วย
อืมมันเป็นของสิบสาม
อุ้ย
เอ้ยอหย่างว่าสิบสามโปรเด
เอาเขาว่าเขาสั่งเขากดสิบสาม
โอ้ยเซ็ตโจรเซ็ต
สิบสามธรรมดา
อ่ะค่ะ
โจร
เปิดเอาเด้อ
เอามันคือมีสามตา
อันนี้เด้อแก้วลูกโอ้ยแม่งเมาแหม่
ขอบคุณค่ะ
ใหญ่มันนั่ง
อย่าเป่าอิมเดอร์เขาสั่งอันนี้มาอีก
อบตในเสียงดังอบตโอ้
อืม
โอ้ยแมง แมงเม่า
โอ้ยภายในอยู่มันตอดบ่เป็น
โอ้ยแมง
เอ้ยเดี๋ยวมันมาแป๊บเดียวมันก็กลับแล้วมันไปเที่ยวกัน
เกิดจังได
อืม
โอ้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 มีขนมเสร็จตักขนมเสร็จ
สับเปลือบ่กินหยังบ่
บ่
ลอง
เอา
บ่ค่อยได้
ก้อยติ
เออกำลังมา
ทำไมกินไม่ค่อยได้
กินบ่ได้
มา
สู้
คาล่ำ
คลั่ม
อ้าว
ตบแม่งก่อน
อุ้ยเต็มหน้าผากเลยอะ
เอาขนมมาให้เจ๊จายกินแหน่เบิดแล้วบ่
ขนมอยู่ข้างเทิง
เอาวุ้นน่ะ ขอกินวุ้นหน่อยดิยังไม่ได้ลองชิมวุ้นเลย
โอ้ผากเอ้ย
อืม
เอามาให้เขามาขอของเขากินนี่
แซ่บบ่ล่ะเจ้าของบ่กิน
บ่ทันได้เฮ็ดอยู่
บ่ทันได้ซิมอยู่
ถ้าแต่เฮ็ดให้ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดแล้ว
ถามคนซีมนี่นี่นักซีมมาก่อน
อืม เป็นจั่งใด
แซ่บบ่เมียเฮ็ดขนมแซ่บบ่
มันกิน มันกินเบิด
บ่แซ่บปานใดว่าวุ้นนี่มันจืด
ก็บ่อยากเฮ็ดหวานหลายเนาะ
แต่ว่าขนมอันนั้นถือว่าผ่านอยู่
นมถ้วย
แม่น
เอ้ยอุ้ยอุ้ยมันลงไปในแก้วเราแล้วเขาสิเฮ็ดจังใดไปดีไปมวนแห้งเด้อ
นั่ง
อืม
คืนนี้อีหลีเถอะ
โอ้ยดีนะ เรานั่งฝั่งนี้มันไม่ไฟมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ไปหาในเด้อสัน
แน่หนีเข้าไปใส่
บ่เดี๋ยวมันก็ไปแล้วแม่งเมามันมาคราวเดียว
นี่ นี่แล้วเนาะเขาไม่อยากอยู่นำหรอกแม่แม่งมันตอดเนาะ
แน่บ่เห็นรถวะรถมือโพด
บ่ดอกยานมันเข้าหู
เออ มันมืดเนาะ
โอ้ยแม่งเมาบ้านไหนเขาหูคนเลย
ทะเบียนอะไรนะเก้าเก้าเอียงเกาะ
ห้าเก้าห้าเก้าเก้าบอกหรือเอียงสักอย่าง
อืม งามอยู่ งามอยู่งวดหนางวดหนา
ไฟแดงไฟแดง
อู้แต่
ได้เลขมาเด้อแต่ซื้อบ่เป็น
อุ้ยนี่นะคะ
น้อยยุ้ย
ขนมเจมด
ขนมเจ๊มด ซื้อมาผูกแขนรถใหม่เหรอ โอ้ไม่ได้ซื้อ
เราเฮ็ด เราเฮ็ดมา
ทำมาผูกแขนรถใหม่
อันนี้เอามาให้ ผูกแขนรถเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ชิมก่อนนะ
เออมันอยู่ทางนี้ค่อยๆแน่อยู่
อืม เป็นยังไง
อ๋อ อันนี้ถ้วยผู้ใดว่าเขาอยากกิน
ไม่ลองเอามา
ผู้ใดเฮ็ดให้น้ำยาขนมเส้น
หน้าไม่ให้กับฉันนี่แหละเดี๋ยวช่วยกันนี่แหละแล้วเธอจะเอาอะไร
ขัวแมงเมา
เราก็จะเอาตีนเอาไหม
กว่าไม่เมา
เราก็อยากได้ตีนเหมือนกันนะ
ใส่ขนมไหม
อุ้ยทำไมให้พอแล้ว เอาน้ำเอาน้ำอุ้ยคือตอนไรเถอะ
อืม
อู้
ประเด็น
แมงไหม้
วันนี้เราไม่ได้มาป๊อกนะคะ วันนี้เรามางานรถ
วันนี้เรามาเด้งอย่างเดียว
วันนี้เรามาเด้งเอา
บอกว่าเอามานำ
เอออ่า
พยาบาลจับดิ
อืมอืม
กล้าจับดอก
คนแห่งเป็นหลาย
นี่เอามาไปหยังสิบ่เอามา
เอ้ย
เอาไม่อีนะ
ถ้าให้แน่ถ้าให้แน่ถ้าให้แน่เด้อ
เอามาเนาะ
มายัง
มานี่ทางไหนมา
เฮา มาบ่เฮาสิผูกแขนเจ้านั่นละยาย
อ๋อ คิดว่าสีอันนี้
เออ
อืม
เอาแบ่งสีเท่าๆได้บอ
โอ้ยเด้อเดี๋ยวให้ไปกู้ธนาคารผ่านก่อนเด้อ
เอาผูกแขน ใครผูกแขนรถไม่ได้ผูกแขนคน
อุ้ย
เอากระผูกคนเฒ่าแล้วเนาะ
อวยพรพร้อม
เอาอวยพร
มาเด้อคนเอ้ยได้รถแล้วก็อย่าเลาะหลายเด้อ
ได้ผัวพร้อมใครได้ผัวพร้อมมาสิ
เออ
เฮงเฮงรวยรวย
ได้อยู่แล้วผัวน่ะ
ย่างไปหน้าบ้านน่ะได้ดอกคำผัวเนาะ
อืม
โอ้ยแม่ง
ให้ผัวผู้ฮู้
อุ้ยมันลงขนมเราหมดแล้วอ่ะ
ให้ชูผู้งาม
เออ
บอกเจ้าของแต่อย่ามาบอกเขา
เอาติโอ้ยก็บอกเจะของกันละก็ทำทางบอกข้อมูลนะ
ตีก็สิไปน้ำกันนั่นล่ะเธอ
ถ้าเขารอแน่เด้อเดี๋ยวรถป้ายแดงแล้วอะนะ.